สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ช่วงนี้เราเห็นเขาค่อนข้างฮิตกันนะ คือที่ผ่านๆแบบดูคลิปผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เป็นไก่ทอดชีโตสนะคะ ก็เลยอยากจะกินบ้าง เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินชีโตสอยู่แล้วนะคะ ขนมกรอบๆ แล้วก็มีความหอม ความกลมกล่อมเนี่ยเรายกให้ชีโตสเลยนะ เพราะว่ามันมีรสชาติที่เข้มข้นมากๆ แล้วก็กินเข้าไปแล้วแบบมันอร่อยอะ คือไม่รู้จะอธิบายไง แต่สำหรับคนที่ชอบกินขนมขบเคี้ยวกับชีสอย่างเราเนี่ย พอมาเจอชีโตสก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลย ชอบกินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ ก็จะเอามาทำเป็นปีกไก่ทอดชีโตสในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้มีอะไรบ้างนะ สำหรับวัตถุดิบก็จะมีชีโตสค่ะ อันนี้เราใช้ทั้งหมดหนึ่งถุง มันมีถุงขนาดเล็กกว่านี้ แล้วก็ใหญ่กว่านี้ด้วย เราก็เลยขอเรียกเป็นขนาดกลางแล้วกันเนาะถุงนี้ มีไก่ค่ะ เราใช้เป็นปีกกลางนะคะ สิบชิ้น แป้งเราใช้เป็นแป้งมันค่ะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตัวแป้งเนี่ยจริงๆจะใช้แป้งโกกิ แป้งทอดกรอบ แป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพดได้หมดเลย แต่ว่าเราชอบใช้เป็นแป้งมันนะคะ เพราะว่ามันกรอบนานแล้วก็กรอบไม่แข็งนะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดของเราแล้วค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาชีโตสเนี่ยมาบดให้เขามีความละเอียดก่อน เดี๋ยวเราจะตัดเอาอากาศออกนะคะ เวลาบดเนี่ยมันจะได้บดง่ายๆหน่อยนะ นี่นะคะ ให้เขาฟีๆแบนๆนะ แล้วก็ใช้สากก็ได้ หรือใครจะเอาไปปั่นก็ได้นะ แต่เรารู้สึกว่าปั่นมันจะวุ่นวายไปหน่อย ก็เลยใช้วิธีการใช้ใช้สากเนี่ยนะคะ ค่อยๆทุบบดๆเขาไปนะตอนนี้นะคะเราก็ทุบจนเขาค่อนข้างมีความละเอียดแล้วนะ จริงๆใครอยากให้ได้เกล็ดใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยชอบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทให้ดูว่าของเราเป็นเกล็ดประมาณไหนนะเนี่ยนะคะ ของเราจะค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะ เนี่ยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมเอาเขามาคลุกกับตัวไก่ของเรากันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไก่เนี่ยนะคะ มาเริ่มคลุกแป้งคลุกต่างๆ เพื่อเตรียมทอดกันเลยนะ เราจะเอาไก่เนี่ยนะคะ มาคลุกกับแป้งมันก่อนนะ อย่างที่บอกว่าปกติอ่ะเขาจะใช้เป็นแป้งทอดกรอบกันนะ แต่ว่าเราไม่ชอบ เราชอบแป้งมันนะคะ แป้งมันมันกรอบดีนะ กรอบนานดี พอคลุกกับแป้งมันเรียบร้อยนะคะ ขอเอาแป้งส่วนเกินออกนะ เสร็จแล้วเราก็เอาเขามาชุบไข่ค่ะ พอชุบไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาไก่ที่ชุบไข่เรียบร้อยแล้วมาคลุกกับชีโต๊สที่เราบดเอาไว้นะคะ คลุกให้ทั่วทั้งชิ้นเลยนะ เนี่ยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยเพื่อนๆ คือ เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ดูน่ากินแล้วนะ ได้แบบนี้นะคะ เราก็พักเอาไว้ได้เลย แล้วก็ทำทุกๆชิ้นที่มีอยู่อะให้เหมือนกันเลยนะ ก็คือเอามาคลุกกับแป้งมัน คลุกชุบไข่ แล้วก็มาคลุกตัวผงชีโต๊สนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จัดการคลุกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเตรียมเอาเขาไปทอดในน้ำมันกันได้เลยค่ะ เราจะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปกะให้พอท่วมไก่ของเรา แค่นั้นก็พอนะคะ แล้วก็ใช้ไฟปานกลางที่ค่อนมาทางไฟอ่อนนะ ตัวไก่ทอดตัวนี้ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดเลย เพราะว่าชีโต๊สไหม้ง่ายนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงหรือว่าไฟกลางแบบเต็มที่เนี่ย มันอาจจะไหม้ได้ก่อนที่ตัวไก่ของเราจะสุกนะคะ สาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่เราเลือกเป็นปีกกลางนะคะ เพราะว่าปีกกลางเนี่ยเขาจะมีความบางกว่าส่วนอื่นๆ แล้วมันก็สุกง่ายนะ อันนี้เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูว่า ถ้าจะใช้ส่วนอื่นมันก็อาจจะต้องลดไฟลงให้เหลือเป็นไฟอ่อนมากๆในการทอดอะนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ลองคำนวณดู ตั้งไฟมาสักพักนะคะ น้ำมันเนี่ยเขาก็เริ่มจะเดือดแล้วนะ เราก็จะใส่ ไก่ของเราลงไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็ทอดจนค่อนข้างมั่นใจว่าไก่ของเราเนี่ยสุกดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยนะคะ แล้วก็เตรียมเอาไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของปีกไก่ทอดชีโตสของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะ ถ้าหากว่าอันนี้แนะนำนิดนึง ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบรสจัดมากๆเนี่ยนะคะ แนะนำให้เอาเกลือสัก ช้อนชาหนึ่งนะคะ คลุกกับไก่ คลุกกับปีกไก่ก่อนที่จะนำไปชุบเครื่องต่างๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้เป็นคนชอบกินรสจัดนะ ก็สามารถทำตามเราได้เลยนะคะ เพราะว่าชีโตสเนี่ยเขาจะมีรสชาติที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะ มีความ เค็มๆนัวๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เค็มถึงขนาดแบบพอเอามาคลุกแล้วก็แบบเค็มมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็กำลังดีนะคะ ก็แนะนำไว้สำหรับใครที่กินที่ชอบกินรสชาติจัดๆนะคะ ก็อาจจะต้องเพิ่มเกลือนิดนึงนะ แล้วก็เมนูนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งกับแกล้มกับข้าวหรือว่ากินเป็นของว่างเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันทำง่ายมากๆเลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเองนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ